สวัสดี ทุกท่านนะ <laughs> เรามาอยู่หน้างานของเราครับ หรือว่าบ่อขุด หนึ่งไร่ นี่เลยครับ บ่อที่ เราบอกว่าเราจะมาเปิดใหม่ตรงนี้เลยครับ โอ้ น่าจะมีลูกรังนะตรงเนี้ยเปิดบ่อใหม่เลยครับ ขุดสระลึก ประมาณเจ็ดเมตรครับ หนึ่งไร่ อ่าเป็นที่เลี้ยงปลา แต่ไม่รู้ว่าหนึ่งไร่มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้นี่ ปักหลักไว้แล้วครับ <laughs> หนึ่งไร่ ครับโดยจานมิมครับ เขาจะลอกเอาหน้าดินก่อนนะ ต่อยูคาครับ หนึ่งไร่ตรงนี้เหรอ ขุดขุดกี่เมตรครับ
ได้
หนึ่งไร่กี่เมตรอ่ะ
ไม่อัด
โอ้ไม่อ่านเลยวะ ข้างข้างล่างมันเป็นดินยังไงครับ
ยังไม่รู้เลย
บ่
ไม่ได้เป็นไส้เดือน
อ๋อไม่เป็นไส้เดือน
ก็เลยไม่รู้ ว่าข้างล่างเป็นยังไง
<laughs> ไส้เดือนเขามุดลงไปนะโอ้หนึ่งไร่จริงๆด้วย นะครับ เราจะอยู่ตรงนี้ประมาณถ้าหนึ่งไร่อ่ะถ้ามีที่เทอ่ะ เราก็อยู่ตรงเนี้ย ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ถ้าไม่มีที่เทเราก็ย้ายไปบ่อใหม่อีกครับ ช่วงนี้เราจะวิ่งเปิดบ่อไปก่อนครับ
บ้านบ้านไหนบ้านไอ้ดาว ไอ้ไอ้ไอ้เป้ามายังมาของจอให้ดาวอ่ะ
อันนี้ จะทำการทำทางกัน แล้วก็ขนออกไปก่อนครับ เอาเลิกเอาชัยบ่อใหม่ของเรา ก็มีหลายทีมงานครับอยู่โซนฝั่งทางโน้นครับ แต่เราก็อยู่โซนฝั่งนี้ครับ ตอนนี้เขา มีประมาณสี่ทีมงานครับอยู่ในโซนอำเภอบ้านกรวด โอ้ มีแต๊กๆด้วย เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ไม่รู้เขามาทำไมอ่ะแต๊กๆอ่ะนี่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  ซูมเดียวนะ เดี๋ยวเขาไถก่อนเดี๋ยวเราจะไป ไปดูว่าเขาทำอะไร อ่ะ วิ่งแบบ กระดองกระแดงไปก่อน ค่อยๆทำไปครับทาง อ่า เดี๋ยวมาดูตักแรกของ บ่อใหม่ของเราครับ โอ้หน้าดินสวยมากครับ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเปิดบ่อใหม่เปิดซิงเลยครับ ดินตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งนะ เพราะว่ามีแต่หญ้าคาครับ หญ้าคานี่จะดูดซับน้ำได้ดีมาก <laughs> เดี๋ยวมาดูจันมิมเขา ตักใส่เขาจะ อ่า ใส่เยอะไหม สำหรับเปิดฤดูกาลบ่อใหม่ครับ เมื่อกี้เราไปบ่อเก่ามาขยายสระ ให้มันให้มันได้หนึ่งไร่ อันนี้ก็ขยายอันนี้ขุดเลยหนึ่งไร่ ดินแบบนี้ขายง่ายครับ ถ้าเจาะลงไปข้างล่างนี่เป็นดินดานนี่ <laughs> ต้องงานเหมา เพราะว่าช่วงนี้เขาหาแต่หน้าดินกันทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเลยจาก เดือนนี้ไปก็มีแต่ดินดานแล้วแหละเราก็ ขายดินดานต่อ แต่ช่วงนี้ใครมีหน้าดินได้เปรียบครับ เออลอกไป โอ้ โอเค นี่แหละ ยอด เดี๋ยวมันก็กว้างตรงนี้เริ่มเปียกบ่ เปียกบ่
เปียกฝั่งนู้นเปียก
อ๋อ
ซึมมาจากสระดูนะ ข้างล่างแข็งไหม ฮะ
เปียกครับ
ผมไม่รู้ครับผมไม่ใช่ไส้เดือนเลย
อ๋อเด็กก้าครับสิงสายจม แต่เปลี่ยนคนขับก่อนนะ <laughs> สิงสายจมติดเกี่ยวครับ ถ้าไม่จมไม่ใช่สิง อันนี้น่าจะลงเป็นชั้นสองชั้น ชั้นสองน่าจะพอนะ เดี๋ยวมาดู ดินกัน มัน มันเปียกเยอะไหม ถ้าลงไปลึกๆอ่ะ แต่ดินหน้าดิน หน้าดินลึกประมาณหนึ่งเมตรครับ เนี่ยหน้าดินลึกมาก จมแน่ถ้าลงไปเนี่ย เดี๋ยวต้องขุดหา อ๋อ ถึงอ่าดินดานแล้วครับ ดินดานเปียก อ่ามีการ โกยออกนิดหน่อย อันนี้ต้องมาเปิดอ่าเขาเรียกเปิดอะไรนะ ชักล่องแล้วแหละถ้าน้ำมันออกครับ แต่ตรงนี้ที่สูงไม่น่าจะมีปัญหานะ ใส่เยอะเลย ใส่ค่อนข้างจะเยอะครับ เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมามันก็เรียบเองนะ <laughs> น้ำออกวะ เดี๋ยวเราจะไปคันน้องมิ่งดัมซิ่งครับ ไปดูหน้างาน ว่าเป็นยังไง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ พามาดูบ่อใหม่ที่เราเปิดใหม่ครับหนึ่งไร่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ